ร่วมด้วยช่วยขายโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว ปั๊มน้ำมิตซูบิชิอิเล็กทริกทนแกร่งแรงเป็นหนึ่ง ลารีเอะ Soft and Safe แบบกลางคืน
ก็มาขอขมาขอคืนดีง้องอน โกแม่ขอโทษนะเขาจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้วนะจริงอ่ะไม่ทำแล้ว
จัดโชว์ชุดพิเศษเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะค่ะ
มันคิดยังคิดยังไงมันคิดยังไงวันนี้มันพูดดิ
คิดยังไงเหรอ
สวัสดี สวัสดีจ้า ฮัลโหล ก็อยู่ข้างในนั้นนะวันนี้พี่เงาะเขาก็มา พี่ เงาะเขามา เขาอยากมากอดมาหอมเลยแหละ โอเคเลยแหละจุดนี้เขาก็มาขอคืนดี
เออมาก็มาแหละ
เขาก็อยากให้ในส่วนของการหอมแก้มนะส่วนของ ในส่วนของการจับเข่าคุยกันว่ายังไงดีนะแม่คุณเอ๋ยแม่คุณของพี่เงาะ
เป็นไงเป็นไง
ใครก็ไม่รู้
อาย
ผีบ้าผี
อาย
ทำไมที่แรกเรา
ตอนเราทำอ่ะไม่อายค่ะ
อ่ะแน่ละ
แต่ตอนนี้พอเขามาเอาคืนอ่ะ เราอายอ่ะแล้วแบบ
อายอะไร
คนบ้าเป็นคนบ้าอะไรเงี้ยเรารู้ว่าเนี่ยอุ้ยใครจะทำแบบนี้มันมันเป็นคนบ้านะ
แล้วรู้ไหมว่าเราก็เป็นด้วย
ย้อนไปคิดถึงตอนตัวเอง
ตอนเราทำเราไม่คิดนะคะเราคิดว่าน่ารักเราคิดอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณคิดว่าแท็กเพี้ยนไหม
เพี้ยนไหม
เพี้ยนเหมือนคนบ้า
ขอแคปแคปไว้แคปไว้แคปหน้าจอ
เอาคำนี้ไว้นะ เอาคำนี้ไว้นะ
ทำอย่างเงี้ยไม่ใช่คนปกตินะพูดเลยเหมือนคนบ้า
หมายถึงว่าคนดีๆเขาไม่ทำกัน
ใช่ คนดีๆเขาจะใส่ bodysuit ไม่ทาตัวดำ
แต่เธอทำไมเธอกลัวเขาจริงๆเลยต้นหอมค่ะ
ผมกลัวผมตกใจคือช่วงนั้นเป็นช่วงแบบแฟนคลับโรคจิตเข้าตึกด้วย
อ๋อ
เข้ามาหาบุกบุกถึงตัว
เจอนางเจอ
ก็เลยก็เลยกลัวไม่รู้คือตอนนั้นน่ะไม่รู้เลยเป็นเขา
คู่นี้เขาคู่รักคู่ฮาค่ะฮาขนาดลูกค้าร้านเจ๊เกดก็ยังชอบนะคะไม่
ชอบ
ดูค่ะ
ชอบใช่ไหม
วันนั้นเนี่ยไม่อยากจะเมานะเธอ ขอบอกว่าต้มแซ่บที่ว่าแซ่บเนี่ยถึงกับหวานในทันที เพราะมีหนุ่มแท็กหวานใจใครไม่รู้มาคอยส่งกำลังใจอยู่ข้างๆ สาวๆเห็นแท็กเนี่ยก็ขอถ่ายรูปกันใหญ่ค่ะ ขนาดเจ๊เกดยังอดปลื้มไม่ได้เลย
แหมพี่เกดคะเมื่อกี้เห็นมีหนุ่มๆมาเกาะแกะด้วยนะคะเสน่ห์แรงไม่เบาเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันคือโสดหรือว่าอะไรยังไงคะ
เป็นไม้ค่ะ
เจ๊เกตอายุเพียง สามสิบแปด ปีเท่านั้นค่ะ เป็นม่ายสาวพราวเสน่ห์ลูกสองคน แถมเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำรสแซ่บย่านตลิ่งชัน เห็นหน้าตาสวยคมแบบนี้เนี่ยหนุ่มๆแวะเวียนมาขายขนมจีบอยู่เนืองๆค่ะ
อ๋อแล้วเคยมีแบบหนุ่มๆมาจีบแล้วบ้างไหมคะ
หนุ่มๆไม่มีค่ะ มีแต่
มีแต่แก่
ค่ะมีแต่รุ่นรุ่นเพื่อนพ่อทั้งนั้นเลยค่ะ
ๆเพื่อนพ่อมาจีบมาจีบเขามาจีบยังไงพี่
คือก็จะขอเบอร์ประมาณขอเบอร์โทรศัพท์จะสั่งกระดูกเนี่ยแหละค่ะ
อ่าฮะ
แต่ไปไปมาไม่สั่งกระดูกค่ะ โทรมาช่วง
มาสั่งเราแทน
ค่ะโทรโทรช่วงเย็นมาสั่งให้ไปทานข้าวด้วยอะค่ะ
อ๋อแทนที่เราจะได้ขายกระดูกไม่ใช่ละ
ค่ะ
แล้วเราไปกับเขาไหม
อ๋อไม่เคยไปเลยค่ะ
ทำไมล่ะคะพี่แก
ไม่ดีกว่าค่ะอยู่ขออยู่สวยเลิศเชิดโสดอย่างนี้ตลอดดีกว่าค่ะ
นี่ไง
เลี้ยงลูก
เออเขามีความสุขกับชีวิตโสดนะ
สวยๆ ชิวๆขายของเอาใจลูกค้าดีกว่าเนอะเจ๊แกว่างานนะนอกจากต้มซี่โครงหมูแล้วนางเอกของร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงรสจัดจ้านน้ำคลุกคลิกมือปรุงก็คือเจ๊แก้วน้องสาวคนเก่งของเจ๊เกดค่ะ
พี่แก้วขาถ้าทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องเริ่มจากอะไรคะ
จะค่ะเครื่องปรุงค่ะ
เครื่องปรุงค่ะ
หนึ่งชามเนี่ยจะปรุงอย่างว่องไวด้วยพริกป่นคั่วเอง ถั่วป่นก็คั่วเองหอมกลิ่นคั่วใหม่ๆ เติมน้ำตาลน้ำปลามะนาวจีจ๋าต้นหอมผักชีหมูสับหือกล้วยไส้อ่อนตับหมูหมูหมักอืมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ราดน้ำ
นี่เสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
บอกเลยค่ะว่าเมื่อกี้มองไม่ทันค่ะแม่ค้าเร็วมาก
จากนั้นก็ตักน้ำซุปคลุกเคล้าเครื่องปรุงให้นัวเลย
หอมว่าถ้าเกิดหอมมาขายนะคะ คือลูกค้าต้องมาเช้าแล้วได้กินบ่าย ที่สำคัญก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องมีเกี๊ยวกรอบคุณไม่งั้นมันไม่มันไม่ครบสูตรมันไม่ฟิน แล้วแต่ดีมาก
ที่เด็ดของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็คือน้ำซุปที่หวานจากกระดูกหมู ที่เจ๊เกดเนี่ยใส่ทั้งซี่โครงหมูกระดูกยักษ์กว่า สี่สิบ กิโลค่ะ ผักชีและกระเทียมทุบหยาบใส่ลงไปด้วยโดยที่ไม่ต้องห่อผ้าขาวบางนะคะ รวมไปถึงน้ำจากการลวกหมูหมักตับไส้อ่อนก็เทลงในหม้อทั้งหมดค่ะ
แล้วก็ใส่เนี่ยค่ะ ใส่ไส้ลงไปเลยนะคะ
อ๋อ
ใส่สดๆลงไปนะคะเคล็ดลับน้ำซุปมันจะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
พี่เกดปกติแล้วเนี่ยบางร้านอะไส้มันจะคาวมากของเราอะทำยังไงให้ไม่คาว
ลงไป ของเราไม่คาวค่ะ เพราะเราใส่ตอนน้ำเดือดเราใส่ตอนน้ำเดือด
คือถ้าน้ำไม่เดือดมันจะคาว
ใช่ค่ะ แล้วก็จะใส่พริกไทย
อ๋อเพื่อไปดัก
ใส่จะใช่ค่ะพริกไทยจะเข้าไปอยู่ในไส้เลยค่ะ
เคี่ยวไส้อ่อนไปเรื่อยๆ จนสุก จากนั้นก็ไปทำหมูหมักเนื้อนุ่ม
คือสูตรน้ำที่มันอร่อยก็คือมันจะได้มาจากการหมักหมู
หมักหมู
เพราะเราต้องลวกลงไปในน้ำหม้อหม้อซุป
อันนี้พี่เบลสูตรมาจากไหน
คิดเองค่ะคือว่ามันต้องลวกลงไปในนี้ เราก็เทน้ำกลับลงไป น้ำมันก็เลยเข้มข้น
อันนี้ก็คือหมูที่เราใส่ในต้มยำนั่นแหละใช่ไหมคะอ่ะเราตอกไข่ลงไป
ค่ะ แล้วเราก็ใส่ซอสลงไปนะคะ คลุก แล้วก็จะมีพริกไทยค่ะ
คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็นำไปลวกได้เลยค่ะส่วนน้ำลวกเนี่ยก็เทใส่หม้อนั่นล่ะ
น้ำร้อนๆเราก็ราดลงไปค่ะ ราดลงไปสักกระบวยหนึ่งแล้วเราก็คนก่อนนะคะ ราดเยอะมากไม่ได้นะคะเพราะน้ำมันร้อนจะทำให้หมูแข็งค่ะ
อ๋อ
ค่ะเราดูปริมาณเธอราดหน่อยๆแล้วมันถ้ามันหายแดงแล้วเนี่ยค่ะค่ะจะคนไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวมันจะหายแดงเองค่ะ
ค่ะ
เราก็จะวิทน้ำลงไปเลยค่ะจากน้ำลวกหมูเมื่อกี้ที่เราหมัก
ยังไม่หมดนะคะน้ำลวกตับเนี่ยพอเทใส่หม้อแล้วก็ต้องเอาน้ำแข็งเนี่ยมาคลุกเคล้าตับทันทีค่ะ
แล้วเราก็ต้องเอาน้ำแข็งลงนะคะ
เพื่อ
เพื่อตับจะได้กรอบนอกนุ่มข้างในค่ะ แล้วก็จะทำให้เวลา อยู่ วางไว้พักไว้แล้วจะไม่เป็นเขียวเป็นจ้ำๆ
อ๋อ
มันข้างนอกมันจะกรุบ
ๆก็เหมือนสตาร์ฟไว้อะไรเงี้ย
ค่ะนุ่มข้างใน
นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีลวกจิ้มทั้งหมูหมักตับลวกไส้อ่อนอร่อยยั่วน้ำลายดีจริงๆไม่สาบแล้วก็ไม่คาวด้วยนะคะ
แล้วเราก็จะ มีเครื่องคือ
เป็นกระเทียมเจียว
ค่ะแล้วก็ ของนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะของอร่อย
คืออะไรอ่ะ
ต้นหอมค่ะ
ต้นหอม confirm ว่าอร่อยจริงค่ะต้นหอมอยากให้ทุกท่านได้ชิมนะคะโดยเฉพาะหนุ่มๆได้ข่าวว่าลูกค้าเนี่ยสั่งจนหมดก่อนก๋วยเตี๋ยวอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะก่อน
มันไปจิ้มกับอะไรพี่อ๋อน้ำจิ้มพริกป่นน้ำจิ้มแจ่ว
จ้าเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
ใส่อะไรบ้างพี่
ใส่น้ำปลานะคะแล้วก็น้ำมะนาวสดคั้นสดๆแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะแค่นี้ค่ะ
นิดเดียวพอค่ะ เขาเป็นคนทำอะไรพวกน้ำยำหรืออะไรแซ่บๆได้อร่อยมาก ตับที่ดีมาก
ค่ะ
มันนิ่มนะคะแล้วแต่มันไม่ใช่ดิบนะแต่มันนิ่มอ่ะ รสอ่ะ
วันนั้นสาวต้นหอมเนี่ยช่วยทำมือระวิงเลยทีเดียวแต่ก็ช้าไม่ทันใจลูกค้าค่ะทำเอาคุณลูกค้าหน้าเมื่อยมีวินมีงอนด้วยอ่ะ
โอ้ยแหมวัยรุ่นเหลือเกินนะคะใจร้อนน่าดูเลย
ทำได้หรือเปล่าคะเนี่ยทำได้ไหมเร็วๆเร็วๆเร็วนะ
ค่ะ
แล้วนะไปไม่ไปไม่ค่ะเดี๋ยวไม่กินละไปแล้ว
แม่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 ทำเป็นงอนนะเธอเจ๊เกดบอกว่าไอ้เรื่องลูกค้างอนเพราะของหมดเนี่ยมีบ่อยแต่ไอ้ที่งอนเพราะทำช้าเนี่ยยังไม่เคยมีงานนี้ต้นหอมเลยต้องง้อกันสักหน่อยค่ะ
แม่ตอนนี้วัยรุ่นเหลือเกินคุณพี่คะ จริงๆหนูก็ไม่เคยง้อใครมาก่อนเลยนะคะ แต่ว่าเออ เพื่อคุณพี่เอางี้แล้วกันนะคะหนูจะเต้นโชว์เพื่อเป็นการที่คุณพี่เนี่ยเอออารมณ์ดีขึ้นเผื่อว่าจะอารมณ์เย็นนะคะ
ถ้าใส่ชุดแม่นาคมานะจะยิ่งชอบกว่านี้อีก
ตายใครจะบ้าใส่ชุดแม่นาค เตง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  เตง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 
น่าจะแต่งซะตั้งนานแล้วเนี่ย
ว้าย เราจะขอบคุณมากนะคะคุณพี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะยกโทษให้ยกโทษให้ลูกค้าลูกค้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดสนามเป้าขอมอบซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ให้หนึ่งลังค่ะ
ยอมค่ะต้นหอม
ไอเรื่องง้อนี่ถนัดเลยใช่ไหม
ทีนี้ไปไหนให้งอตลอด
มีในร้านเมื่อกี้อายไหมที่ทำอ่ะง้อเขาอายไหม
อายค่ะ
เยี่ยมเลย
อย่าอย่า ทีมงานบอกว่า ทีมงานบอกหนูนะไม่อายแล้วก็ไม่แอบด้วย บ้าจริง ถึงเกินจากต้นต่อ
ให้ลำนิดเดียวจะอายก็เลยลำเต็มเพลงดีกว่า
ไปชิมกันกันละกันคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าถ้าอยากจะได้กระดูกจริง ๆ ต้องไปตอน สิบโมงด้วยนะ
ค่ะ
นะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าสายหน่อยบ่ายหน่อยก็จะหมด
ประมาณบ่ายสามนี่ก็เริ่มหมดแล้วนะคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณต้นหอมค่ะที่พาเราไปกินอะไรแซ่บๆกระแทกปากแบบนี้ชื่นใจ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เกดด้วยนะคะ
พี่เกดจ๋าขอบคุณนะคะ
ต้นหอมพูดถึงความแซ่บเคยเวลาตำส้มตำเนี่ยต้องนับไหมว่าคือกี่โป๊ก
อุ้ยปกติตำรัวค่ะ
แต่ของเราที่จะพาไปดูในช่วงหน้าเนี่ยนะคะเขานับจำนวนตำกี่โป๊กถึงจะอร่อยไม่มากโป๊ก แต่อร่อยซีเรียสนะคะที่พูดนี่ซีเรียสนะดูปากดูปากทัชชาค่ะซีเรียส
ซีเรียส
ช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
กี่โป๊กตายแล้ว
สนับสนุนมือใหม่หัดขายโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป